ดินแดนอุลตร้ากำลังถูกโจมตี Ultraman สีดำ ตัวตนที่แท้จริงของมันคือเอเลี่ยนเมฟิลัส
ウルトラの国を襲った黒いUltraman。
พวกมันรวบรวมข้อมูลโดยใช้เหล่าสัตว์ประหลาด EX ที่พวกมันดัดแปลงเข้าต่อสู้กับเหล่าพี่น้องอุลตร้าเพื่อเก็บข้อมูล
その正体はメフィラス星人がジェロニモン、アルタン星人を利用して集めたウルトラ兄弟の戦闘データをもとにカオスヘッダーのコピー能力で生み出した
และด้วยพลังของชาออสเฮดเดอร์พวกมันจึงสามารถสร้างชาออสลอยที่มีลักษณะคล้าย
カオスロイドであった。
Ultraman ได้สำเร็จดวงอาทิตย์เทียมพลาสมาสปาร์คพวกมันพยายามทำให้เครื่องทำงานเกินพิกัดเหลือชาออสลอยตัวสุดท้ายแล้วรีบจัดการมันซะ
ウルトラの国を照らす人工太陽プラズマスパーク。それを暴走させようとする最後のカオスロイドのもとに
Ultraman ปรากฏตัวขึ้นอย่างห้าวหาญพร้อมที่จะสู้กับชาออสลอยเพื่อปกป้องดินแดนอุลตร้า
Ultraman が駆けつける。
มาโอ้ไอ้ห่านี่อยู่ๆมึงชาร์จพลังต่อหน้าต่อตาเลยเหรอ โอ๊ย หลบได้เว้ยนี่เข่าลอย ตัวนี้ขายาวโอ๊ยโดนทุ่ม โอ๊ยโอ๊ยโดนตบตบนี่เอาออกไปก่อน จับ มาตากูมั่งนี่ตบตบโอ๊ย ตบได้แป๊บเดียว บล็อกได้โอ๊ยโดนมันจับทุ่ม ทุ่มข้ามหัวไหล่โอ้โหทุ่มเป็นคอมโบเลย อือหือเอาใหญ่เลย โอ้โหจับเวียงโอ้ย หมัดฮุกเหรอ อีสับสับไม่โดนด้วย โอ้ทำไมเก่งจังวะ โอ้ ยังมันเก่งโอ้มือด้วยอะ เร็วดี โอ้โห โดนมาใช้อุลตร้าลิงจับล็อกอีกแล้ว มีข้อมูลกูหมดเลยนะ ตัวก๊อปปี้ ไอ้ โอ้โห เจ็บจุกจุก แล้วนานด้วยนานกว่าต้นฉบับด้วยเข่าลอยเข่าลอยสวนมา ชาร์จคืน โดนคืนบ้างสินี่เอาต้าลิง นี่มัด เดี๋ยวนะลิ้นปีอยู่ไหน เอาลิ้นปีมันนี่ นั่นแหละ โดน นี่โดนเข้าไป เอาไม่โดนอีกโอ้โหนี่สับสับสับ ขาคู่อะ นี่ สับสับสับอ้าวเลือดเท่ากันแล้วเลือดเท่ากันแล้ว ขอปิดฉากละ อุลตร้าลิงก็เอาวะจังหวะนี้ เอาไว้ก่อน มาจับล็อกไว้ได้ขอทดสอบความแข็งแรงของตับหน่อย ตับแตกไป เหล่าชาออลอยผู้บุกรุกถูกกำจัด
カオスロイドの侵略からウルトラの国は守られ、
ตอนนี้เราสามารถปกป้องดินแดนอุลตร้าไว้ได้
しかし
แต่แผนการของเอเลี่ยนเมฟิลัสคืออะไร
メフィラス星人の計画はまだ終わっていない。
มันยังไม่จบลง